สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำแพนเค้กกากอัลมอนด์นะคะโดยเป็นกากอัลมอนด์ที่เราเหลือจากการทำนมอัลมอนด์นั่นเองค่ะสิ่งที่ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ละเอียดมากเนาะโอเคส่วนผสมมีดังนี้เลยค่ะก็คือกากอัลมอนด์กล้วยนะคะเราจะใช้ในการเพิ่มรสชาติก็จะเป็นกล้วยที่ สุกงอมนิดนึงนะคะแป้งอเนกประสงค์นะคะหรือใครมีเป็นแป้งแพนเค้กก็สามารถใช้ได้เลยค่ะแล้วก็อันนี้เป็นสารเพิ่มเติมความหวานใครชอบหวานให้ใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะแต่ตัวธิดานั้น ใส่เป็นหญ้าหวานสตีเวียนะคะอันนี้คือเบกกิ้งโซดานะคะเอามาเพิ่มให้น้องเขามีความฟูๆดูน่าทานขึ้นนิดนึงค่ะแล้วก็มีไข่ไก่นะคะแล้วถ้าทุกอย่างมันข้นไปนะคะให้เราเติมนมอัลมอนด์ลงไปได้ค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะมา เริ่มอย่างแรกนะคะเราเอาสิ่งนี้ มาบดก่อนนะคะบดหยาบๆนะคะให้มันดูมี texture หรือ
โดยถ้าไม่มีตะกร้อนะคะ ก็สามารถใช้ส้อมธรรมดาบดแบบที่ดาทำได้เลยค่ะ เอาบดบดบด บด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 ไปเรื่อยๆจนได้ประมาณนี้นะคะ
ต่อมานะคะก็ให้เติมไข่ไก่นะคะ2 ฟอง ต้องให้เนื้อมันละเอียดเลยนะคะเพราะไม่งั้นถ้าเราเติมแป้งลงไปปุ๊บมันถ้ามันไม่ละเอียดมันจะทำให้เนื้อมันจะเป็นผสมระหว่างไข่ขาวไข่แดงค่ะ นี่นะคะลงทยอยลงไปก่อนนะคะตามที่เราอยากได้ จะใส่ประมาณนี้ เอาสิ่งนี้นะคะเติมลงไป ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ ดูนะคะว่าเนื้อข้นหรือยัง ถ้าชอบหวานนะคะให้เติมน้ำหวานสตีเวียลงไปนะคะ โอเคค่ะแล้วก็พร้อมนะคะมีแป้งพร้อมที่จะนำไปทำต่อแล้วค่ะเอาสัก300แล้วกันค่ะแล้วที่ดากลัวเทฟลอนนะคะมันลื่นไม่พอกลัวแพนเค้กจะติดนะคะเราก็ใส่น้ำมันมะพร้าวลงนิดนึงนะคะนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แต่พอได้เนาะ
พอหยอดแป้งลงไปเสร็จแล้วนะคะ ต้องคอยมาเช็คนะคะ ถ้ากำลังสุกก็จะมีฟองอากาศโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีนะคะ เที่ยวมาเช็ค ข้างใต้นะคะว่าสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วก็พลิกได้เลยค่ะ
1 2 นี่
แล้วด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ถ้าสุกแล้วก็สามารถยกขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ แพนเค้กกากอัลมอนด์นะคะ
มาตกแต่งเพิ่มเติมโดยการใส่เบอร์รี่หรือลูกเกดและเพิ่มน้ำผึ้งลงไปแทนไซรัปได้เลยนะคะ อร่อยมากๆ ข้างในก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ มีอัลมอนด์กรุบๆให้เคี้ยวด้วยค่ะ จบแล้วนะคะ แพนเค้กกากอัลมอนด์ที่แสนจะง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ แถมเฮลตี้ด้วยค่ะ โอเค สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ